สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASUS In Search of Incredible ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ และ MSI Top Player Top Choice
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกันอีกครั้งนะครับกับสรุปข่าวประจำสัปดาห์หรือ IT News นั่นเองครับ วันนี้ก็อาจจะเห็นกันว่าอยู่กันแค่2คนหายไปไหนคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งหายไปไหนครับพี่ไอ
มานัทของเราฮะตอนนี้ เดินทางกลับสู่ภูมิลำเนา
ครับ
ก็คิดว่าคงจะไปแล้วคงจะไม่ได้กลับมาแล้ว นะฮะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เวลามีคนใดคนหนึ่งหายไปก็มีการบ่น คนนู้นอู้มั่งแหละหนีไปเที่ยวมั่งแหละ
ใช่ ครับ
ก็
ถึง
ถึงเวลาแล้วแหละ
เวลาของเขาบ้างเราก็ไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรมากนะฮะ ก็ ถ้าดูอยู่ก็คงรู้นะฮะว่า สองคนนี้ทำงานหนักกันขนาดไหนนะฮะ
ครับ
ครับ เรามาเข้าข่าวกันเลยดีกว่าข่าวแรกครับเป็นข่าวของผม เป็นข่าวของทาง MSI เปิดตัวโน้ตบุ๊กเทพหน้าจอ 3K ครับ ในงานนี่ชื่องานอะไรนะพี่ ชื่องานอะไรนะ
เซบิต
ในงาน CeBIT ปีนี้ครับทาง MSI โชว์โน้ตบุ๊กเกมรุ่นใหม่คือเจ้า GS60 Ghost Pro ที่มาพร้อมกับหน้าจอความละเอียดสูงถึง 2880 คูณ 1620 พิกเซลหรือ
บอกไว้ก่อน
ครับ
2880 คูณ 1620 เนี่ย มันไม่ใช่ 4K มันเป็น 3K
3 ครับคู่แข่งกับยูซ่าไม่ใช่แบตเตอรี่
ได้
นอกจากจะเทพที่หน้าจอแล้วเนี่ยสเปคก็ยังเทพไม่แพ้กันครับซึ่งมาพร้อมกับ CPU Core i7 Haswell หน้าจอขนาด 15.6 นิ้ว GPU เป็นของ NVIDIA ครับคาดว่าจะเป็นของ Maxwell รองรับ SSD คู่และรองรับฮาร์ดดิสก์อีก1ลูก <laughs> รองรับ Wi-Fi 802.11 AC และแม้ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กสำหรับเล่นเกมครับแต่เจ้าตัวนี้เนี่ยเจ้า GS60 Ghost Pro ตัวนี้ยังบางเบากว่าโน้ตบุ๊กในกลุ่มเดียวกันเพราะหนักเพียง 1.99 กิโลกรัม
2 โลนั่นแหละ
ครับและบางเพียง 19.5 มิลลิเมตรเท่านั้นครับ ส่วนราคาของเจ้าตัวนี้เนี่ยยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการแต่คาดว่าจะเปิดราคาที่ 1,600 ถึง 2,000 ยูโรหรือประมาณ 72,000 ถึง 90,000 บาทไทย และจะเริ่มขายจริงในเดือนหน้าคือเดือนเมษาหน้านี่ครับผม
ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะสำหรับราคา
แพงอะ
70,000 ถึง 90,000
แต่เขาบอกว่ามันเทพนะตัวนี้
ก็ถ้าเทพจริงสำหรับคนเล่นเกมจริงแล้วอ่ะ
PC ไหม
PC ดีกว่า
แต่เขาเป็นสปอนเซอร์เราก็แสดงว่าของเขาต้องดีครับ
ผมว่ามันก็โอเคในระดับหนึ่ง
มันคุ้มค่ากับราคามาก
มันก็ดีในระดับหนึ่งสำหรับคนที่เล่นเกมอยากออกไปเล่นข้างนอกด้วย
ใช่ ใช่ บางคนเขาอยากเล่นไปข้างนอกไม่อยากจำเจอยู่ที่บ้านฮะ
ไง
ครับ
ไอ้สอง อ่ะ
โอเค
เรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องราวของ
อ๋อ
หน่วยความจำ หน่วยความจำในที่นี้เนี่ยเป็นหน่วยความจำที่ถามว่าเล็กไหมในเรื่องของขนาดนะตอนนี้ก็ถือว่าเล็กนะฮะ
ผมไม่เล็กนะครับ
เล็กครับ อ่ะ
สั้นเหม็นด้วย
เป็นแบรนด์นี้ครับ SanDisk หลายๆคนรู้จักกันดี SanDisk เป็นแบรนด์หนึ่งที่ เป็นผู้ผลิต
SanDisk นะ
การ์ดต่างๆการ์ดหน่วยความจำเอง
ครับ
ฮาร์ดดิสก์เอง
อืม
แผ่น CD DVD อะไรเขาก็มี USB drive เขาก็มี นะฮะตอนนี้เขาเปิดตัวออกมาครับสำหรับ Micro SD XC
โอ้
แต่เป็น Micro SD XC ที่ มีขนาดความจุที่ใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้
ใหญ่ที่สุดเลย
คือ128 กิก ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยตัวเขาเองเนี่ยนะฮะก็มี Micro SDXC ที่ใหญ่ที่สุดออกมาแล้วคือตัว64 กิก
อืม
คือรุ่นของมันก็คือตัวใหม่นี่นะคือชื่อรุ่น Ultra 128 กิก
ครับ
ก่อนหน้านี้ก็จะเป็น Ultra 64 กิก
อืม
นะฮะ เขาบอกว่าตัวใหม่เนี่ยมันทำงานเร็วกว่าตัว64 กิกเนี่ยถึง 20% และสามารถนำไปใช้กับตัว
โอ้
Nokia Lumia 1520 ได้แล้ว
ครับ
นะจ๊ะ สำหรับราคาฮะ โอ้โห
อย่าเจยฮะ
119 เหรียญ
119เหรียญ
คูณ31 3,600 3,700
3,600 3,700 จิ๊บจิ๊บ
128 กิกโอ้โห
จิ๊บจิ๊บนะ
ก็ได้สมาร์ทโฟนด๋อยๆเครื่องนึงอะ
ครับ
ก็เลือกเอาแต่เขาบอกว่าข้อดีของมันก็คือ เวลาที่เราถ่ายรูปลงการ์ดเนี่ย กับถ่ายรูปลงเครื่องเนี่ย เวลาเราแยกหน่วยความจำถูกปะ
อืม
ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเนี่ย ปกติแล้วถ่ายวิดีโอเอาโหมดวิดีโอแล้วกันโหดๆหน่อยวิดีโอถ่ายรูปแล้วไปเซฟลงในเมมของเครื่องเนี่ย
ครับ
มันจะเร็ว
อืม
ซึ่งเวลาปกติโดยทั่วไปถ่ายวิดีโอลงการ์ดเนี่ยมันจะช้าแต่เขาบอกไอ้การ์ดตัวเนี้ย
อ๋อตอนมันดึงข้อมูลเหรอฮะ
เขาบอกไอ้การ์ดตัวเนี้ยมันจะลื่นปื๊ด
เลื่อนปื๊ดเลย
อันนี้ก็ไม่รู้นะแต่เขาว่ามาอย่างนี้
ครับ
นี่คือเรื่องของ SanDisk
โอเคข่าวต่อไปฮะของผมเป็นข่าวของสาวก PS4 เหมือนเดิม คือข่าวของราคาเช่าเกมใน PlayStation Now ครับผม PlayStation Now เนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักว่ามันคืออะไร
ครับ
มันคือบริการเช่าเกมซึ่งเป็นบริการของทาง Sony ที่ได้มีการทดสอบกันเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
อือฮึ
และยังไม่ได้ประกาศว่าจะเริ่มใช้จริงเมื่อไหร่ แต่ไม่นานมานี้ครับได้มีการหลุดของรายละเอียดออกมา ก่อนที่จะถูกลบในเวลาอันสั้นนะฮะ โดยราคาที่หลุดออกมานั้นนะฮะอยู่ที่ 4.99 ถึง 5.99 เหรียญต่อเกม นี่คือค่าเช่าเกมต่อเกมนะฮะ โดยมีเกมที่น่าจะเปิดให้เช่าได้อย่าง Uncharted 3 The Last of Us Far Cry 3 และ BioShock
Infinity
Infinity
Infinite ก็ได้
โอเค
นั่นเดี๋ยวโดนอีก
ซึ่งเทียบกับราคาเต็มของเกมนะฮะที่แพงกว่า 10 เท่าตัวแล้วเนี่ย เรียกได้ว่าการเช่าเกมผ่าน PlayStation Now เนี่ยค่อนข้างถูกพอสมควร
ถูกมาก
ที่เหลือก็ต้องรอลุ้นกันครับว่าการเช่านั้นน่ะที่เราเสียตังค์ไปเนี่ยจะมีระยะเวลาเล่นได้นานขนาดไหน
เกม150 160 150 180 หน้านี้
แค่นี้คือมันเป็นบริการเช่าของเขา
ถูก
คือถูกกว่าเป็น10เท่าแต่มันจะคุ้มค่าไหมกับระยะที่เขาให้เช่าก็คือยังไม่ออกมา
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ครับ
ปีนึงอะ
ปีหนึ่ง
โอ้ย
คุ้มเลยอ่ะ
คุ้มดิ
ไม่ใช่กว่าราคาจะออกมาอีกปี
อ๋ออีกปีหนึ่ง
คนเล่นเกมเล่นเป็นแป๊บเดียวก็เบื่อแล้ว
ใช่อย่างนี้ก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะ
ก็ดีก็ดี น่าจะเป็นการ
ไปซื้อแม่ง ไปซื้ออย่างแพงอ่ะ ต่อเกมหนึ่งอ่ะ
ใช่เช่าเล่นดีกว่า
ครับ
ทำอย่างกับซื้อของแท้
ก็ไม่เคยนะ
เฮ้ย PS4 ต้องของแท้เท่านั้น
ก็โหลดอัพใส่ฮาร์ดดิสก์กันทั้งนั้น
ครับ
นะฮะเรื่องของมาครับ
ลากๆกันไป
เป็นเรื่องของการเปิดตัวพอร์ตตัวใหม่
อืม
ทุกวันนี้มีที่ใช้กันอย่างคับคั่งก็จะเป็น USB 2.0 ก็ยังมีคนใช้อยู่
ครับข้าง ยังมีคนใช้อยู่
3.0 ก็เริ่มเยอะอยู่แล้ว
อ่ะ ครับ
Thunderbolt เนี่ย
แต่เบล
Thunderbolt
ของปิกาชูอ่ะ
ใช่
ครับ
Thunderbolt ในตอนนี้เนี่ยยังถือว่าไม่เท่าไหร่ นะฮะในเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อ
อืม
นะฮะแต่ครับแต่ ตอนนี้ Intel เปิดตัวพอร์ตใหม่อีกแล้ว
อืม
ซึ่งเมื่อไม่นานมาเนี่ยได้ยินเรื่องของ USB 4
BBC
3.1
3 จุดกว่าไงแต่มันเป็น4ไง
อ๋อ
ไม่มี4ยังไม่มี 3.1 หรือเปล่าหรือ 3.5 ก็เห็นเงียบๆไป
ครับ เข้าใจตรงกันนะ
เข้าใจตรงกันนะ
ครับ
ไอ้บอยเอ้ยเดี๋ยวไว้ตอนท้ายเรื่องนี้ไว้ตอนท้ายใส่อยู่แล้วIntel เปิดตัวพอร์ตใหม่ครับ
ครับ
เป็นพอร์ตที่มีชื่อว่า MXC ซึ่งมันสามารถรองรับการเชื่อมต่อความเร็วได้สูงสุดถึง 1.6 เทราบิต per sec
โห
โคตร
บ้า
เป็นพอร์ตที่เป็นสายไฟเบอร์ออปติก
โอ้โห
ซึ่งเขาบอกว่า ในหัวเนี่ยมีแกนเป็นไฟเบอร์
อืม
นะครับ64แกน
โอ้โห
ซึ่งไอ้แกนเนี่ยน่าจะเป็นแกนกลมๆโดยที่ปกติแล้วอย่างสายไฟเบอร์ออปติกบ้านเราตอนเนี้ยก็จะเป็นสายกลมๆ
ครับ อืม
หัวสี่เหลี่ยมถูกไหมแต่อันนี้เขายังไม่ได้บอกว่าจะเป็นหัวรูปแบบไหนอาจจะเป็นรีไหมเป็นแบนไหมหรือยังไง
อืม
นะฮะ
ครับ
ในหัวแต่ละหัวเนี่ยมันสามารถยิงลำแสงเลเซอร์ได้
อืมครับ
ซึ่งไอ้ลำแสงเลเซอร์เนี้ย การยิงของมันเนี่ยนะครับ <laughs> การยิงของมันเนี่ยจะมีหน้าตัดในการยิงลำแสงเนี่ย นะฮะถึง 180 ไมโครเมตร ต่อให้มีฝุ่นเยอะแค่ไหน สมมติว่ามีฝุ่นเกาะนี่แต่มันก็ยังมีพื้นที่ส่วนที่เหลือที่ทำให้สามารถ
ยิงออกมาได้
นำข้อมูลส่งไปยังแสงเลเซอร์ได้
อื
อันนี้คือข้อดีของหัวรูปแบบนี้
คือมันเล็กมาก
เล็กมาก นะฮะซึ่งการทำครั้งนี้ฮะพอร์ต MXC เนี่ย
อืม
มีการร่วมมือกันระหว่างบริษัท Corning US Connect TE Connectivity แล้วก็ Molex
ครับ
Molex นี่แหละคนจะรู้จักกันเป็นอย่างดี
อืม
นะจ๊ะเป็นเจ้าที่ผลิตหัว การเชื่อมต่อเยอะ
ครับ
ผลิตหัว
ข่าวต่อไปครับเป็นข่าวของทาง Facebook ที่เพิ่งจะมีข่าวว่า Facebook เนี่ยปรับดีไซน์ New Feed ใหม่ ได้ไม่นาน ก็มีการออกมาประกาศอีกครับว่าจะปรับดีไซน์ Facebook Page เช่นเดียวกับสิ่งที่ปรับหลักๆ คือเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลการโพสต์จาก 2 คอลัมน์ให้เหลือเพียงคอลัมน์เดียวครับ รูปแบบเดียวกันกับ Facebook Profile นั่นเอง และมีการเพิ่มแถบข้อมูลให้ผู้ดูแลเพจเนี่ยสามารถเลือกกดเข้าไปจัดการเพจได้ง่ายขึ้นอีกด้วยครับ ทาง Facebook บอกมาว่า ปรับเพจแบบใหม่นี้จะใช้ได้กันภายในสัปดาห์นี้ครับผมแค่นี้ครับคือเป็นข่าวของการปรับดีไซน์
คือการปรับเปลี่ยนดีไซน์หรือว่าหน้าตาของ
ใช่แค่นั้นเอง
Facebook
ใช่ครับ
นะฮะเรื่องต่อมาครับเดี๋ยว2ข่าวนี้เล่าติดๆกันไปเลย
ติดไปเลยของ Apple
ผมคิดว่าน่าจะมีใครหลายๆคนได้ทำการอัพ
เอาเฟิร์มแวร์
เฟิร์มแวร์กันไปแล้วสำหรับ
ครับ
iOS ตัวล่าสุดอย่าง
7.1
7.1 นะครับเป็นการแก้ปัญหาภายในของตัว iOS เอง
อืม
ว่าจะเป็น iPhone iPad หรือว่า iPod
ครับ
นะฮะหลักๆเลยฮะเป็นการแก้ในเรื่องของการปรับตั้ง UI บางจุดเขาก็ไม่ได้บอกมาว่ามีอะไรบ้าง
อืม ครับ
แล้วก็ในเรื่องของการรับสายวางสายเป็นการแยกปุ่มกันแล้วในเรื่องของปุ่มรับกับืปุ่มวาง
อืม อ ม ครับ
ที่สำคัญครับ ก่อนที่เป็น 7.1 เนี่ยปัญหาที่ผมเองก็เจอมาเหมือนกันก็คือในเรื่องของการ ที่เครื่องมัน reboot เอง อยู่ดีก็
อ๋อ
ตกใจเล่นๆอยู่
ฟึบ
วึบเป็นรูป Apple เฮ้ยแบตหมดเหรอวะไม่ใช่แล้วก็หาที่หาสายมาเสียบปุ๊บพอชาร์จอ้าว
รีให้ซะ
มัน reboot เองนี่หว่า
อืม
นี่คือปัญหาใหญ่
ครับ
ในเรื่องของคีย์บอร์ดครับ ปุ่ม delete กับปุ่ม shift จะเห็นชัดขึ้นก็คือผมลองดูแล้วเขาจะแยกเอาปุ่มที่มันอยู่รอบๆปุ่ม
อืม อ๋อ
shift กับปุ่ม delete เนี่ยขยับถอยห่างออกไป
อ๋อ
มันก็เลยทำให้กดง่ายขึ้นเอาจริงแล้ว
ครับใช่
นะฮะมีอะไรอีกโอ้ยเลยอ๋อรองรับ CarPlay
อ่าครับเพที่พูดไปแล้ว
อาทิตย์ที่แล้วพูดไปแล้ว ที่เชื่อมต่อกับรถ
ครับ
นะฮะ ปัญหาของ Touch ID
อืม
ที่สามารถทัชได้มั่งไม่ได้มั่ง
อืม
จริงๆอันนี้มันอยู่ที่ปุ่มหรือเปล่า หรือมันอยู่ที่ OS กันแน่
ก็ไม่แน่ใจ
หรือมันอยู่ที่นิ้ว
มันอยู่ที่นิ้ว
หรือมันอยู่ที่นิ้ว
เอาอีกข่าวนึงครับเป็นข่าวต่อเนื่องกันสำหรับ iOS จากการที่อัปเดตกันไปไม่นานนี้นะฮะ 7.1 เนี่ย
อืมมาอีกแล้ว
ถ้านับย้อนไปวันนี้วันอาทิตย์ 16 ก็น่าจะประมาณ 6 วันแล้วแหละ
เป๊ะนะ เป๊ะจริงๆ
น่าจะ 5-6 วันแล้วแหละที่
ครับ
iOS 7.1 ออกให้อัพกันไป
ครับ
มันก็ตามมาติดครับมีข่าวหลุดออกมาจากคนวงในมั่งแหละ
อืม
วงข้างๆมั่งแหละ
ครับ
วงไพ่หรือเปล่าไม่ใช่
ทำนี่หรือเปล่า
ก็จะมีออกมาแล้วครับสำหรับ iOS ตัวใหม่ก็คือ iOS 8 จะรีบไปไหน
ครับ 7.1เพิ่งมา8มาแล้ว
ซึ่ง iOS 8 เนี่ยจะเป็นการข้ามไปเลยในเรื่องของแมป
แมปแมปแมป
ข้ามไปที่หมายถึงว่าแผนที่
อ่า
ข้ามไปที่หมายถึงว่า จะทำให้มันไปเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
ครับ
ก็คือจะเพิ่มเติมในส่วนของ ความชัดเจนความหลากหลายเพราะว่าตอนนี้ Apple เขาทุ่มทุนซื้อ แผนที่อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
บริษัทแผนที่นู้นนี้นั่นมารวมให้อยู่เป็น Apple
อ๋อคือจะดันของตัวเองละคือ
จะดันแผนที่
Apple Map
Apple Map นั่นแหละ
ครับ
แล้วก็จะเพิ่มในส่วนของ การขนส่งในรูปแบบของสาธารณะหรือพวกรถบริการสาธารณะ
อือหือ
รถเมล์ รถไฟอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
สายแปด
สายแปด
ครับ
คือแน่ๆแหละสหรัฐอเมริกาทำแน่นอนในเรื่องของการขนส่งสาธารณะใน Apple Map ประเทศไทยฮะ
อืม อีก
ไม่ต้องสืบ
จะมีไหม
ไม่มีอยู่แล้วฮะ แต่ก็ไม่แน่
โอเค ครับ
นะสุดท้ายครับโยนให้อุ้ยเลย
โอเคเป็นข่าวสุดท้ายของผมแล้วเป็นข่าวของทาง โซนี่ประเทศไทยเผยว่าเตรียมนำ Xperia C2
ใครเผยใครเผย
ฝ่ายอาวุโสทางด้านการตลาด ของทางโซนี่ประเทศไทย ได้มาเผยครับว่าเตรียมจะนำ Xperia C2 เข้ามาขายในไทยในช่วงปลายเดือนนี้ครับ ฝ่ายการตลาดของสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตของโซนี่ประเทศไทยครับเปิดเผยว่าปีนี้ทางโซนี่เนี่ยจะเน้นหนักในเรื่องระบบนิเวศหรือ Ecosystem ที่สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมอื่นๆเข้ากับสมาร์ทโฟนได้เพื่อรองรับความสนใจในสมาร์ทโฟนจากผู้บริโภคมากขึ้นครับและยังกล่าวอีกว่าในปีนี้เนี่ยจะนำสมาร์ทโฟนระดับ high-end เข้ามาตอบโจทย์ผู้บริโภคระดับบน ซึ่งในปลายเดือนนี้มีแผน
มีแผน
ที่จะ <laughs> มีแผน
มีแผน
ที่จะวางจำหน่าย Xperia C2 Xperia C2 Tablet Xperia M2 และ Xperia T2 Ultra ในประเทศไทยครับ แต่ข่าวของทาง Xperia C1 Compact นั้นยังไม่มีข่าวในประเทศไทยครับออกมา
ระบบนิเวศตอนแรกฟังนึกว่าจะเป็นพวก การระบายน้ำการ
Ecosystem
อีโคซิสการแบบ ระบบกรองน้ำไหลลงมันไม่เกี่ยวกันนี่หว่าก็เลยมองไปถึงในการเชื่อมต่อความง่าย
ครับ ใช่ อืม
ความคล่องตัวแบบสมมุติว่ามีโทรศัพท์เครื่องนึง
อืมอืมอืม
สามารถต่อกับบลูทูธ
ครับ
ต่อกับเครื่องเล่นอะไรที่มันเป็นของ Sony เองไหม
อืมลำโพงอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งความ คือเป็นความง่ายในการเชื่อมต่ออุปกรณ์ accessory ต่างๆไม่น่าจะเกี่ยวกับระบบบำบัดน้ำเสียเท่าไหร่
ครับ ความสะดวกสบายง่ายขึ้น ครับ สิ่งปฏิกูลอะไรอย่างเงี้ย นี่ข่าวหมดแล้วฮะ
หมดแล้ว
เฮ้ยจริงอะ
จริงๆสองคนก็ดีนะสามคนมันดูยาว
มันดูเยอะไป
มันดูยืดไปใช่ไหม
ก็น่าจะรู้ตัวครับ
ทีใครทีมันนะเข้าใจตรงกันนะ
ครับ เข้าใจตรงกันนะอ่ะพูดถึงเรื่องเข้าใจตรงกันนะ เป็นเรื่องราวของ
โอ้โห
กระแสยอดฮิตฮะ
นี่เราดูซื้อเลยนะ ของ คุณบอย วันทัช
ครับ กินมาตั้งนานแล้วผมแปลเป็นไทยให้เลย
นี่ลงทุนไปเลยฮะ
กินมาตั้งนานแล้วเนี่ย ไม่เคยจะได้เลย
อ่า
ซื้อเป็นลัง จนไปตรวจเนี่ยไปตรวจเบาหวานเนี่ย ประมาณนี้
ใช่
กูก็ไปได้ประมาณนี้แหละ ก็กลายเป็นเรื่องดีไปสำหรับตัวเขาเอง
คือบอย ใช่ดังไปด้วย
เพราะภายในอีกหนึ่งวันถัดมามีคลิปตอบโต้มาจาก
โออิชิ
คณะประธาน
ไม่ใช่
มึงจะมาทำไมโออิชิไม่เกี่ยว
เขาไม่เกี่ยวกันเขาเคยแค่เคยอยู่ไง
มาจากลิปตัน
ชับเป็นชาเลมอนไม่ใช่
มาจากคุณตันอิชิตันเอง
ครับ ตันทัศเถียรครับ
เข้าใจตรงกันนะ บอกว่าเฮ้ยไอ้บอยกูอยากให้มึงว่ะ
อืม
มึงอย่าว่ากูนะ
อืม
กูอยากให้ว่ะ
กูชอบมึงว่ะ
ติดต่อมา
อืม
กูชอบมึงว่ะก็ได้ไปครับง่ายๆได้ไปแล้วครับ
ได้ไปละ
i5s
สบายปะ
ส่วนคนที่กินนะฮะ
ก็
ก็ส่งฝากันต่อไป
แดก มันได้กันต่อไปอ่ะ
อย่าลืมนะฮะทั้งฝาเก่าฝาใหม่ส่งได้หมด
เหมือนกันไอ้บอย
ยกเว้นฝาที่เคยส่งไปแล้ว
ใช่ครับ
ส่งไม่ได้
นี่เขาเป็นสปอนเซอร์ให้ไหม
ไม่เกี่ยวแต่จริงๆแล้วคุณตันซื้อได้นะ
ครับ
ถ้าคุณตันซื้อเห็นสมมติคุณตันเห็นรายการเรา
ครับ
นะครับเราไม่เอาครับ i5s เราไม่เอาเงินล้าน
เราบอเช่เลยเราบอเช่เลย
เราไม่เอาปอร์เช่
ขอแบนเนอร์สัก8 ปี
ขอแบนเนอร์สัก8 ปีฮะ
ครับ
ปีละสักล้านหนึ่งพอ
ใช่ แล้วในรายการเราเนี่ย
ล้านหนึ่งหาร 12
สองสามคนเนี่ยจะกินแต่
แล้วผมจะซัดแต่อิชิตัน
อิชิตันอย่างเดียวเลย
จริงๆแล้วขอค่ารักษาด้วย
<laughs>
ขอค่าหมอด้วย
ครับ
อ้าวเท่านี้แหละครับ
เอ้ยเขามีรถนี่
มีอะไรอีก
มีรถ sugar free sugar free sugar free ก็มี
ชูการ์ ฟรีไม่มีน้ำตาลเข้าใจตรงกันนะ
เขาจะตรงกันนะ
พูดซ้ายขนาดนี้เลยเดี๋ยวทำเทปให้พิเศษอันนึงเลย
โอ้โห
รีวิวอิชิตัน
สบาย
อุ้ย MSI พูดให้เขานิดเดียว
โอเค
เดี๋ยวเขาน้อยใจโอเคไปกันดีกว่า
สัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่ครับกับพวกเรา3คนเหมือนเดิม
สามคนครับ
สำหรับนี้ลากันไปก่อน
โอเคครับเข้าใจตรงกันนะสวัสดีครับ